รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รู้จักคิด และวิเคราะห์ ในรายการสอนคิดคณิตศาสตร์
ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ โอ้ย เอ้า สวัสดีครับ พบกับรายการสอนคิดคณิตศาสตร์กับครูเพียวกันครับ รายการสอนคณิตศาสตร์ที่จะทำให้คณิตศาสตร์จากเรื่องยากๆ กลายเป็นเรื่องสนุกและน่าค้นหากันนะครับ แต่ตอนนี้สิครับน้องๆครูพี่เอิร์ธงงจังเลยนะว่าเลขศูนย์เลขหนึ่งในนี้มากมายเนี่ยมันคืออะไรกันครับน้องๆ มาดูกันครับ
เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขศูนย์เลขหนึ่งที่ครูพี่เอิร์ธเจออยู่เรียกว่าระบบตัวเลขฐานสองซึ่งนิยมใช้กับคอมพิวเตอร์ในการประมวลผลการทำงานการเก็บข้อมูลหรือการเขียนโปรแกรมแต่จริงๆแล้วระบบตัวเลขฐานมีตัวเลขฐานอื่นๆอีกนะครับเช่นระบบตัวเลขฐานแปด ระบบตัวเลขฐานสิบ ระบบตัวเลขฐานสิบสอง ระบบตัวเลขฐานก็คือกลุ่มของข้อมูลที่มีจำนวนตัวเลขที่ใช้เท่ากับชื่อของระบบตัวเลขฐานนั้นเช่นระบบเลขฐานสองมีตัวเลขใช้ในระบบอยู่สองตัวคือ ศูนย์ กับ หนึ่ง ระบบตัวเลขฐานสิบมีตัวเลขใช้ในระบบอยู่สิบตัวคือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ระบบตัวเลขฐานแปดมีจำนวนตัวเลขใช้ในระบบอยู่แปดตัวคือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ระบบตัวเลขฐานสิบสองมีตัวเลขและตัวอักษรใช้ในระบบรวมอยู่สิบสองตัวคือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า A และ B ตัวอักษร A แทนค่าสิบ ตัวอักษร B แทนค่าสิบเอ็ด โดยการดูตัวเลขในระบบฐาน สามารถดูได้ง่ายๆ โดยตัวเลขฐานจะเขียนเป็นตัวเลขห้อยไว้ท้ายสุดเช่น หนึ่งร้อยห้าสิบหก ฐานแปด เป็นระบบตัวเลขฐานแปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ฐานสอง เป็นตัวเลขฐานสอง หนึ่ง สอง A สาม B ฐานสิบสอง เป็นระบบตัวเลขฐานสิบสอง ซึ่งค่าประจำหลักของตัวเลขแต่ละหลักจะขึ้นอยู่กับระบบเลขฐานนั้นๆ ถ้าน้องๆอยากแปลงตัวเลขให้เป็นเลขฐานสอง ก็แค่เอาตัวเลขที่ต้องการแปลงมาตั้งหารสั้น โดยนำเลขสองมาหารไปเรื่อยๆ เช่น ต้องการแปลงห้าสิบหกให้เป็นเลขฐานสอง ก็นำห้าสิบหกมาตั้ง แล้วหารด้วยเลขสองไปเรื่อยๆ จนไม่สามารถหารต่อไปเป็นจำนวนเต็มได้แล้ว เมื่อหารเสร็จแล้วให้นำคำตอบมาเขียนเรียง โดยเรียงคำตอบจากเศษที่เหลือจากล่างขึ้นบน ดังนั้นคำตอบที่หาได้คือ หนึ่ง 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 ศูนย์ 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 ฐานสอง หรือถ้าน้องๆอยากแปลงจากเลขฐานสองเป็นฐานสิบ ก็สามารถทำได้ง่ายๆโดยการนำค่าสัมประสิทธิ์คูณกับค่าน้ำหนักของหลักนั้นๆแล้วนำมาบวกกันเช่น หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ฐานสอง ให้เป็นเลขฐานสิบ หนึ่ง คูณสอง กำลังสี่ บวก หนึ่ง คูณสอง กำลังสาม บวก ศูนย์ คูณสอง กำลังสอง บวก หนึ่ง คูณสอง กำลังหนึ่ง บวก ศูนย์ คูณสอง กำลังศูนย์ เท่ากับ หนึ่ง คูณสิบหก บวก หนึ่ง คูณแปด บวก ศูนย์ คูณสี่ บวก หนึ่ง คูณสอง บวก ศูนย์ คูณหนึ่ง เท่ากับ สิบหก บวก แปด บวก ศูนย์ บวก สอง บวก ศูนย์ เท่ากับ ยี่สิบหก ดังนั้นตอนนี้เวลาน้องๆแปลงเลขฐานกลับไปกลับมา ก็สามารถทำได้แล้วนะครับ ถ้าต้องการแปลงเลขฐาน
อ๋อ ระบบตัวเลขฐานนะครับเป็นกลุ่มของข้อมูลนะครับที่มีชนิดของเลขโดดตามชื่อของฐานนั้นๆยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับระบบเลขฐานสองก็จะมีตัวเลขอยู่สองตัวด้วยกันนะครับก็คือเลขศูนย์กับเลขหนึ่งหรือว่าระบบตัวเลขฐานแปดนะครับก็จะมีตัวเลขอยู่แปดตัวด้วยกันก็คือเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดนั่นเองครับบอกแล้วเห็นไหมฮะไม่ยาก อะไรนะครับ แปลงเป็นฐานอื่นอีกเหรอ มียาดมไหม
ถ้าต้องการแปลงเลขฐานสิบเป็นฐานใดๆ ก็เพียงเอาตัวเลขฐานที่ต้องการแปลงมาตั้งหารสั้น โดยนำเลขฐานนั้นมาหารไปเรื่อยๆ เช่น ถ้าต้องการแปลงเลขฐานสิบ เป็นฐานห้า ก็เพียงนำเลขห้ามาหารตัวเลขที่ต้องการแปลงไปเรื่อยๆ หรือถ้าต้องการแปลงตัวเลขฐานสิบ เป็นฐานสิบสอง ก็เพียงนำตัวเลขสิบสองมาหารตัวเลขที่ต้องการแปลงไปเรื่อยๆ แค่นั้นเองครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ เช่น สามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นเลขฐานสิบสอง ก็แค่นำ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า มาตั้งหารสั้น และนำสิบสองไปหาร สามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เรื่อยๆ จนกว่าจะหาไม่ได้ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า หารด้วย สิบสอง จะได้เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบสอง เศษ สิบเอ็ด แล้วหารด้วย สิบสอง จะได้เท่ากับ ยี่สิบสอง เศษ แปด แล้วหารด้วย สิบสอง อีกทีหนึ่ง จะได้เท่ากับ หนึ่ง เศษ สิบ เมื่อหารเสร็จแล้วให้นำคำตอบมาเขียนเรียง โดยเรียงคำตอบและเศษที่เหลือจากล่างขึ้นบน ดังนั้นคำตอบที่หาได้คือ หนึ่ง เอ แปด บี ฐาน สิบสอง แต่ถ้าน้องๆ อยากแปลงจากเลขฐานอื่นๆ เป็นฐาน สิบ โดยการนำค่าสัมประสิทธิ์คูณกับค่าน้ำหนักของหลักนั้นๆ แล้วนำมาบวกกัน ซึ่งค่าน้ำหนักของแต่ละหลักจะขึ้นอยู่กับค่าประจำหลักในระบบตัวเลขฐานต่างๆ เช่น สองกำลังศูนย์ สองกำลังหนึ่ง สองกำลังสอง สองกำลังสาม สองกำลังสี่ ตัวเลขฐานแปด แปดกำลังศูนย์ แปดกำลังหนึ่ง แปดกำลังสอง แปดกำลังสาม แปดกำลังสี่ ตัวเลขฐานสิบ สิบกำลังศูนย์ สิบกำลังหนึ่ง สิบกำลังสอง สิบกำลังสาม สิบกำลังสี่ เช่นต้องการแปลงตัวเลข เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ฐานแปด ให้เป็นเลขฐานสิบ สามารถแปลงได้ดังนี้ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ฐานแปด เท่ากับ เจ็ด คูณแปด ยกกำลังสาม บวก เจ็ด คูณแปด ยกกำลังสอง บวก หนึ่ง คูณแปด ยกกำลังหนึ่ง บวก เจ็ด คูณแปด ยกกำลังศูนย์ เท่ากับ เจ็ด คูณห้าร้อยสิบสอง บวก เจ็ด คูณหกสิบสี่ บวก หนึ่ง คูณแปด บวก เจ็ด คูณหนึ่ง เท่ากับ สามพันห้าร้อยแปดสิบสี่ บวก สี่ร้อยสี่สิบแปด บวก แปด บวก เจ็ด เท่ากับ สี่พันสี่สิบเจ็ด หรือต้องการแปลง A B ห้า ฐาน สิบสอง ให้เป็นตัวเลขฐาน สิบ จะแปลงได้ดังนี้ A B ห้า ฐาน สิบสอง เท่ากับ สิบ คูณ สิบสอง กำลังสอง บวก สิบเอ็ด คูณ สิบสอง กำลังหนึ่ง บวก ห้า คูณ สิบสอง กำลังศูนย์ เท่ากับ สิบ คูณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บวก สิบเอ็ด คูณ สิบสอง บวก ห้า คูณ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บวก หนึ่งร้อยสามสิบสอง บวก ห้า ดังนั้นคำตอบก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตัวเลขเยอะขนาดนี้น้องๆคงจะไม่ปวดหัวหรือมึนตึ๊บกันนะครับ
ไม่เป็นไรครับพกมา อย่าลืมนะครับน้องๆ เวลาเราแปลงตัวเลขฐานสิบไปฐานอื่นๆเราก็แค่เอาตัวเลขฐานนั้นมาหารสั้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราแปลงตัวเลขฐานอื่นไปฐานสิบก็แค่เอาเลขโดดคูณกับค่าประจำหลักของแต่ละอันแล้วก็มาบวกกันแค่นั้นเองนะครับ เพียงแค่รู้วิธีคิดชีวิตก็ง่ายขึ้นแล้วกลับมาพบกับรายการสอนคิดคณิตศาสตร์กับครูพี่เอิร์ธกันได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ